จองที่ไทยแล้ว vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี รับสิทธิพิเศษสูงสุด สาม ต่อ สมาร์ทโฟนถ่าย Portrait สวย บนดีไซน์พรีเมียม ล่าสุดทาง vivo ประเทศไทย ก็ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี เร็วๆนี้ครับ โดยมีสโลแกนที่ว่า Aura Portrait เผยทุกเฉดสีที่เป็นคุณ โดยมีจุดเด่นด้านการถ่ายภาพบุคคลตามแบบฉบับของซีรีส์ V นั่นเองครับ พร้อมกันนี้ทาง vivo ประเทศไทย ยังได้ประกาศเปิดให้สั่งจองล่วงหน้า Pre-order แล้ว จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ที่ร้าน vivo Brand Shop ทุกสาขา ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับสิทธิพิเศษมากถึง สาม ต่อตามนี้ครับ พิเศษ สอง ต่อเมื่อสั่งจอง vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก รับส่วนลดค่าเครื่อง ห้าร้อย บาท หรือรับสิทธิ์อัปเกรดแรม แปด กิก เป็น สิบสอง กิก และรับฟรี vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี Box Set มูลค่า
Limited
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทครับ เสร็จแบบ สาม ต่อ เมื่อสั่งจอง vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก รับส่วนลดค่าเครื่อง ห้าร้อย บาท พร้อมรับฟรีหูฟังไร้สาย Wireless Air มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี Limited Box Set ค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทไปเลยครับ ซึ่งสมาร์ทโฟน vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี นั้น มีข่าวว่าจะเปิดราคาที่บ้านเราช่วงหมื่นกลางๆครับ ใครที่เตรียมงบไว้ก็สามารถสั่งจองเพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใครได้แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวแบบ global ไปแล้ว จึงเผยสเปคของ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ว่าจะมีหน้าจอไร้ขอบลงโค้งทำมุม
จี
หกสิบ องศา แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทรี ดี Curve Display ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บนตัวเครื่องเพียวบางเพียง เจ็ดจุดสามหก มิลลิเมตร ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เจ็ดพันสองร้อย รองรับฟีเจอร์ Extended RAM สามจุดศูนย์ เพิ่มแรมเสมือนได้สูงสุด แปด กิก และทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม ให้กล้องหลังดีไซน์ใหม่ที่นูนจากตัวเครื่องอย่างเห็นได้ชัด โดยมีกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส พร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี เป็นแบบวงแหวน Aura Ring ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ fast charge อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ